ทารกล่องหนในอ้อมกอด Baby Blue การละเล่นอาถรรพ์ บทความโดย อมรณา สารานุกรมแห่งความตาย Baby Blue เป็นหนึ่งในการละเล่นอาถรรพ์ฝั่งประเทศตะวันตก ที่มีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างจะง่ายดาย แต่รับรองว่าหากสามารถเรียกหาวิญญาณให้เข้ามาร่วมเล่นได้สำเร็จแล้ว ความสยองขวัญที่ได้รับกลับคืนมา จะต้องทำให้ขนหัวลุกอย่างแน่นอน และบางทีอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยทีเดียว อุปกรณ์สำหรับการเล่นเกม Baby Blue เทียนไข และห้องน้ำ เท่านั้นเลยทุกคน ไม่มีมากกว่านี้ ขั้นตอนการเล่นเกม Baby Blue หนึ่ง เข้าไปในห้องน้ำตอนกลางคืนเพียงลำพัง ปิดไฟและปิดประตู สอง จุดเทียน และนำมันเอาไปวางไว้ที่หน้ากระจก สาม จ้องมองไปที่กระจก และยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมา ในลักษณะเหมือนกับกำลังอุ้มเด็กทารก สี่ กล่าวคำว่า Baby Blue ติดต่อกัน สิบสาม ครั้ง โดยห้ามพูดผิดเป็นอันขาด ห้า เมื่อกล่าวคำว่า Baby Blue เสร็จ หากพิธีกรรมได้ผล ผู้เล่นจะเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักที่อ้อมแขนของตัวเอง คำเตือน น้ำหนักของเด็กทารกล่องหน จะหนักมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และหากหนักมากจนทำให้แขนสั่น ให้รีบโยนเด็กทารกล่องหนในอ้อมแขนลงในชักโครก แล้วกดน้ำ จากนั้นให้รีบออกจากห้องน้ำให้เร็วที่สุด ถ้าหากผู้เล่นหนีออกมาได้ไม่เร็วพอ จะมีร่างของผู้หญิง ที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ปรากฏขึ้นในกระจก ก่อนที่จะกรีดร้องใส่หน้าผู้เล่นว่า
เอาลูกฉันคืนมา
คำเตือนยิ่งกว่า ถ้าหากผู้หญิงปริศนาปรากฏตัวขึ้น ในระหว่างที่ผู้เล่นกำลังอุ้ม Baby Blue อยู่ในอ้อมแขน เธออาจจะออกมาจากกระจก และเอาชีวิตผู้เล่น การละเล่นเกมอาถรรพ์ Baby Blue แม้จะฟังดูน่าสนุก แต่ก็มีความเสี่ยงหลายประการที่ผู้เล่นจะต้องแบกรับ ดังนั้น ก่อนที่จะเล่น อย่าลืมถามใจตัวเองให้ดีก่อนว่า พร้อมแล้วหรือยัง ที่อาจจะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวสุดอาถรรพ์ ที่อาจคาดไม่ถึง